สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับครัวป้ากิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาทำขนมค่ะ เป็นขนมหม้อแกงเผือกนะคะ ช่วงนี้เผือกเยอะ เผือกหอมค่ะ ก็เลยอยากจะทำขนมหม้อแกงเผือกกินกัน เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะไข่ ใช้ไข่เป็ดก็ได้ ไข่ไก่ก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ เผือก นึ่งให้สุก แล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ กะทิน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้านิดหน่อยค่ะ เกลือ ตัวนี้เป็นน้ำดอกอัญชันผสมมะนาวนิดนึง อยากให้เผือกเขามีสีม่วงอ่อนๆ จะได้น่ากินนะคะ แล้วก็มีหอมเจียวกับน้ำมันค่ะ น้ำมันเจียวหอมเราแยกไว้ กรองออกมาแยกกันไว้นะคะ จะใช้ในเป็นส่วนผสมของขนมหม้อแกงด้วย แล้วก็โรยหน้าด้วยค่ะ แล้วก็มีใบเตยด้วยนะคะ สำหรับขยำไข่ ลงมือกันเลยค่ะ เติมเกลือลงไปในไข่เลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ ใส่ใบเตยลงไปขยำเลยค่ะ เดี๋ยวพอน้ำตาลปี๊บละลายละลายดีแล้วค่อยเติมกะทิก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าใส่กะทิลงไปมันจะหลงเหลงแล้วขยำยาก ทำให้น้ำตาลปี๊บของเราเนี่ยละลายยาก ก็ขยำไปเรื่อยๆ พอน้ำตาลปี๊บละลายหมดนะคะ เราก็เติมกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขยำต่อ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยเลยค่ะ ขยำจนเกิดฟองอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะกรองแล้วค่ะ พอละ นี่ก็ทิ้งไปนะคะ เราก็จะนำเผือกลงผสมในนี้เลยค่ะ ขยำต่อนะคะ จะแบ่งหอมเจียว ใส่ลงในขนมด้วย เพื่อให้เขามีกลิ่นหอม ขนมหม้อแกงนะคะ จะได้กลิ่นหอมเจียว ตามด้วยน้ำมันเจียวค่ะ ขยำต่อนะคะ ผสมด้วยน้ำดอกอัญชันผสมมะนาวค่ะ เอาสีม่วงสักหน่อย ให้คล้ายๆกับเผือกเป็นสีม่วงนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เป็นหม้อแกงธรรมดา ยังมีเนื้อของเผือกเหลืออยู่นิดๆก็ขยำบี้ๆต่อไปค่ะ เหลืออยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเผือกก็สุกนุ่มดีแล้ว เพียงแต่ว่าเป็นเม็ดอยู่นิดๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เตรียมพิมพ์ของเราไว้ ใครจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยม พิมพ์กลม ก็แล้วแต่สะดวกมีไหนก็ใช้อันนั้นค่ะ เวลาอบนะคะ จะอบด้วยหม้อลมร้อน หรือว่า อบด้วยเตาอบ ถ่าน เตาอบแก๊สอะไรก็แล้วแต่ใครจะมีแล้วแต่สะดวก วันนี้จะป้ากิ๊กจะเอาเข้าเตาอบแก๊สค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็ตักกันเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่พิมพ์ พิมพ์ก็ทาน้ำมันพืชสักหน่อยก็ได้ค่ะ กันติด เนื้อเผือกก็เอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ให้เป็นส่วนผสมของเนื้อเผือกเอาไว้เคี้ยวอร่อยอร่อย ขนมหม้อแกงเผือกก็อบเสร็จแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วก็ทาด้วยน้ำมันเจียว โรยด้วยหอมแดงเจียวนะคะ ถ้าทาร้อนๆ จะทำให้หอมของเราไม่กรอบ แล้วก็อมน้ำมัน เพราะฉะนั้นต้องปล่อยให้เย็นดีๆก่อนนะคะ ถึงจะมาทาน้ำมันแล้วก็โรยหอมแดงเจียว ป้ากิ๊กชิมไปชิ้นหนึ่งแล้วได้ทั้งหมดหกชิ้น เนื้อก็ เนียนละเอียดค่ะ แล้วก็รสชาติ หอมอร่อย หอมเผือกค่ะ ใส่สีก็สีไม่ออกชัดเป็นสีเผือกนิดๆ สีดอกอัญชันนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ช่วงนี้เผือกเยอะ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆ ส่วนแป้งใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ที่ผสมไปก็คือแป้งข้าวเจ้าใส่ไปนิดเดียวค่ะ ก็ไม่ได้มาก ใส่เพื่อให้เนื้อของขนมของเรา เซ็ตตัวแล้วก็มีเนื้อที่แข็งขึ้น ถ้าไม่ใส่นะคะ เนื้อก็จะออกไปในทางที่นิ่มๆ แล้วก็จะแฉะนิดๆ แต่ถ้าผสมแป้งไปหน่อยนึง ก็ทำให้เนื้อขนมแข็งขึ้น ก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ แค่เซ็ตตัวค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ